สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดู ขั้นตอนการเก็บไข่ไรแดงนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมี อุปกรณ์นะครับ ที่เห็นนี่คือกระชอนนะครับ สีส้มผมจะเป็นกระชอน ตักลูกน้ำธรรมดานะครับ ก็จะเป็นตาหยาบหน่อยนะครับ แล้วก็ข้างล่างจะเป็นกระชอนตักไรแดงนะครับ ก็จะเป็นตาละเอียด ตัวกระชอนตักลูกน้ำเนี่ยมันก็จะกรองเศษ ต่างๆที่อยู่ที่ที่เป็นเศษหยาบๆนะครับ ให้มันอยู่ชั้นบนก่อน แล้วก็ไข่ก็จะลงไปกองอยู่ที่กระชอนตักไรแดงข้างล่างนะครับผม ก็ในกระมังก็เป็นไรแดงที่ มันบูมจนหมดแล้วนะครับ จนมันลงจนมันลงไปวางไข่หมดแล้วนะฮะ พอเมื่อเราเห็นว่าไรแดงเนี่ยหมดจาก จาก จากผิวน้ำแล้วนะครับ เราก็ เก็บไข่ได้นะครับ ทีนี้ผมก็ดูดนะครับ ผมก็ดูดจนหมดนะครับ ดูดให้หมดกระมังเลยนะครับ เอาให้หมดเลยนะครับ ผมก็ใช้การลักน้ำเอานะครับ พวกเศษหยาบๆเลยพวกหนอนแดง พวกเศษแมลงนะครับ พวกเศษตะกอนต่างๆ พวกนี้นะครับก็จะค้างอยู่ที่กระชอนด้านบนนะครับ และพวกไข่ ไรแดงก็จะลงไปกองอยู่ที่กระชอนด้านล่างนะครับ คว่ำกระมังไปเลยครับ เอาให้หมด กระมังห้าสิบลิตรนี่เท่าที่ผมเก็บมานะครับ ล้างออกดีๆเนี่ยนะฮะ ล้างให้เหลือแต่ไข่ปริมาณ ไข่ ให้ได้จำนวนไข่เยอะที่สุดนะครับ เอาเศษ ที่เราไม่ต้องการออกไปมากที่สุดเนี่ยห้าสิบลิตรเนี่ย จะได้อยู่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมนึงนะครับกระมังหนึ่งเนี่ยที่ผมทำมานะ นี่เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วเอาไปล้างนะครับทีนี้ครับ ล้างจากข้างบนลงไปนะครับล้างลงไปเผื่อพวกเผื่อพวกเศษ ไข่ไรแดงต่างๆที่มันยังค้างอยู่บนตะกอนข้างบนมันจะลงไปอยู่ข้างล่างนะครับเราก็แยกไว้ก่อนนะครับทีนี้ แล้วก็มาล้างพวกเศษหยาบๆ ในนี้มันก็จะมีพวก ของแถมมานะครับ จากการเพาะไรแดงก็คือหนอนแดงนะครับ ล้างเอาเศษดินเศษอะไรออกนะครับผม แล้วก็จะเหลือแต่หนอนแดงอยู่ในนี้นะครับเนี่ยเนี่ยฮะ เนี่ยครับเป็นอาหาร อย่างดีเลยนะครับของปลากัดนะครับไวอากร้าเลยครับเดี๋ยวเราก็ค่อยเอาไป แยกเอาแต่เฉพาะตัวหนอนแดงให้ปลากินอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็มาล้างเอาไข่ไรแดงนะครับ ผมจะฉีดน้ำให้มันเป็นเอ่อเป็นแพเป็นม่านออกไปอย่างนี้นะครับ เพราะว่า ผมสังเกตแล้วครับเท่าที่ผมเก็บมาเนี่ยทำบีบน้ำให้มันเป็นม่านออกไปอย่างเงี้ยมันจะล้างได้เร็วนะครับ แต่นี่คือผมตัดต่อผมล้างอยู่นานนะครับล้างอยู่ประมาณสิบกว่านาทีนะครับเนี่ยสิบห้านาทีได้มั้งฮะ ล้างจนพวกเศษเอ่อ เศษไอตัวไรแดงที่มันลงไปวางไข่แล้วมันตายนะครับ ให้มันหลุดออกไปจากจากกระชอนให้หมดนะครับหรือว่าให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ก็จะเหลือแต่ ไข่ไรแดงที่เราจะใช้ที่เราจะนำไปใช้นะครับ มันก็จะเป็นสีล้างจนมัน ออกเป็นสีไข่ไรแดงสีเหลืองๆนวลๆนะครับครีมๆอย่างเงี้ยครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ เนี่ยล้างล้างเก็บล้างตามขอบล้างอะไรให้มันรวมกองไปรวมเป็นตรงกลางนะครับ อย่างนี้ครับจะได้ไข่แดงนี้ครับเนี่ยประมาณนี้นะครับถือว่า โอเคแล้วนะครับเนี่ย เราก็ได้ไข่แดงทีนี้เราก็หาภาชนะนะครับถ้าเป็นโลหะจะดีมากนะครับเพราะว่า มันจะร้อนไวนะครับมันจะดูดความร้อนนะครับแล้วไข่เนี่ยมันจะมันจะแห้งเร็วแล้วมันจะมันจะ แห้งทั่วทั่วกันสม่ำเสมอดีนะครับ พอดีผมได้อะไรนะ ฝาตาชั่งมานะครับพอดีที่บ้านมีตาชั่ง ทีนี้ไข่มันก็จะมากองอยู่ตรงกลางแบบนี้ใช่ไหมเราล้างมาทีนี้ เราต้องการให้มันกระจายตัวออกนะครับเพื่อจะได้โดนแดดสม่ำเสมอกันนะครับเราทำไง เราก็วางลงไปที่ภาชนะนะครับก้นแบนๆอย่างเงี้ยครับนะ แล้วเราก็เอาน้ำหยอด ค่อยๆหยอดนะครับหยอดลงไปตรงกลางค่อยๆหยอดเบาๆมันก็จะกระจายตัวออกนี่นะฮะ ก็หยอดไปอย่างนี้นะครับประมาณนี้ก็ ก็โอเคนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆยกกระชอนขึ้นช้าๆนะครับให้ไข่มันอยู่ทรงเดิมของมัน นะฮะนะแล้วได้ละนะมันเลยกระจายตัวละ แล้วเราก็ เทน้ำทิ้งครับ เทน้ำทิ้งแล้วเราก็วางลงไปใหม่นะครับ วางลงไปใหม่ ให้มันอยู่กลางๆภาชนะนะครับมันจะได้รับแดดได้ทั่วๆ จัดไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็หนีบกิ๊บไว้หน่อยนะครับ เพื่อที่ว่าเผื่อบางทีมัน มีลมพัดมีอะไรมาผ้ามันจะได้ไม่กระพือนะครับกระชอนจะได้ไม่กระพือไข่จะได้ไม่ปลิวออกนะครับ แล้วเราก็เอาไปตากในที่ที่โดนแดดจัดๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวพอมันแห้งก็เก็บมาใช้ได้แล้วครับผม โอเคครับสวัสดีครับ